สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีคนมาบุกครัวอีกแล้วครับท่าน ไปดูกันว่าใครมาบุก
อ้าว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เชฟกระทะจ๊วดครับ
เชฟกระทะจ๊วดมาทำกับข้าวให้กินแล้ววันนี้
เหมือนเดิม
ทำอะไรเพื่อน
ว่าจะย่างไก่ครับผม
ย่างไก่
ย่างมันทั้งตัวนี่แหละ
วัตถุดิบย่างทั้งตัว
อืม
โอเค
ผมมาดูกันว่ามันจะออก
เครื่องในนี่ย่างปะ
เครื่องใน
เอาไว้แกงอ่อมก็ได้มั้งเพื่อน
ได้โอเคได้ เอาเครื่องในไว้แกงอ่อมไหม
ครับ
โอเคครับ
ย่างในตัวมัน
อืม หัวมันเราย่างไหม
ย่างหมดแหละ
โอเค ไม่ผ่านว่ะเพื่อน
อะไรอ่ะ
เครื่องใน
เหรอ
มันช้ำ
ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เอาแต่ส่วนที่มันได้
โอเค
ซื้อมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วครับแล้วทีนี้มันไม่ได้แช่ตู้เย็นไงผมซื้อมาแล้ว ใส่มอไซค์มาขับรถไปทำงาน
มัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ผ่านพอดีครับอันนี้ไก่เนี่ยเป็นไก่เหนียวนะแล้วเราจะลองมาย่างดูครับว่ามันจะ
สามารถกินได้ไหม
กินได้ไหม
<laughs>
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหนียวครับแล้วทีนี้เคยทำแต่เมนูที่ ไก่ใต้น้ำอะไรพวกนี้นะ
อืม
แล้วมาต้มแบบเหมือนต้มให้เปื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้อยู่แต่ว่า
ครับผม
ลองมาย่างดูว่า
ใช่
จะได้ไหมอันนี้คือย่างอะไรที่เพื่อน
มันจะผ่านหรือเปล่า
ย่างสมุนไพรปะ
ย่างสมุนไพรครับ
โอเค
ไก่ย่างสมุนไพร
อันนี้คือวัตถุดิบครับผมส่วนประกอบนี่จะมีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบก็มีข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม
ใบมะกรูดเราจะตำรวมกันเลย
อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญเหมือนกันครับอันนี้
ขิง
คือ
ขมิ้น
ขมิ้นครับให้มันเหลือง
ให้มันเหลืองครับ
ให้สีสันแล้วก็ความหอมของขมิ้นครับอันนี้ก็ ซื้อเข้ามานะเพราะว่าผม ปลูกไว้เนี่ยขึ้นไม่ทัน
ขึ้นไม่ทัน
ใบมะกรูดเนี่ยแทบไม่มีใบแล้วครับต้นที่ผมปลูกไว้อะหน้าบ้านอ่ะ
สองสามใบก็เด็ด
ข่า ข่านี่ว่าปลูกไว้เหมือนกันนะแต่ สงสารมันไม่ขึ้นสักที ตะไคร้เหมือนกันครับ ก็ปลูกไว้เหมือนกันนะแต่ว่ามันเพิ่งมาปลูกไงมันไม่กี่เดือนแล้วทีเนี้ยผมไปเด็ดมันเนี่ยใบมะกรูดไปเด็ดมัน ข่าเหมือนกันไปขุดมา <laughs> ยังไม่ได้แตกกอเลยครับมันขึ้นมา แบบ ขึ้นมาหน่อนึงผมก็ไป สับมันมากินอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ทันครับ นี่
ดอกไม้ก่อน
หน่อไม้ปิ้งไก่อะเพื่อน
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวมาชิมฝีมือของเชฟกระทะจ๊วดครับนี่เครื่องในโอ้เครื่องในทำไมมันเหลือน้อยแสนจังเลยอะ
ถ่ายค้ามากัน
ไม่หมักกับเพื่อน
เออว่ะลืมหมักว่ะ
โอ้โหเอ้ยสูตรไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยว
โอ้ย
ไหนบอกว่าสมุนไพรไง
ลำผิดก่อนว่ะเพื่อน
โอ้ยผิดก่อนแล้ว
โอ้ยตาย
ตาย
ตายครับตายค่ะ
ยังไม่ ได้หมักเลยอ่ะจะเอาไปย่างซะแล้ว
เดี๋ยวล้างอ่ะ
ยังไม่โดนเหรอเพื่อนวันนี้
นั่นน่ะสิโอ้ยมัน
หรือยังไงโอ้ย เอานี่
จัดไป
โอ้ย
ก็ว่า
ยังไม่ได้ปรุงเลย
มันเป็นอื่นๆทำไมวะ เดี๋ยวทีนี้ตามเครื่องกัน
โอเคเดี๋ยวให้เชฟกระทะจ๊วดตำเครื่องก่อนครับก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะกระเทียม
ขมิ้น
ขมิ้น ใส่อันเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวมันจะ
มันจะเหลืองเกินไปมันจะฉุนเกินไปโอเคใส่สองแง่งครับ
ฉุน แล้วก็เครื่อง
กระเทียมก็จะตามด้วย
ไม่ต้องปอก
พวก พริกไทยด้วยนะ
อ๋อพริกไทยจะใส่ด้วยเหรอ
ใส่ไหม แล้วแต่นะเอาตามฝีมือเชฟเลย
ไม่ใส่ดีกว่า
ไม่ใส่เหรอโอเคไม่ใส่ก็ไม่ใส่ครับเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมของ
มันเยอะแล้วไงกลิ่นหอมพวกกระเทียมพวกขมิ้น
ใช่ขมิ้นก็มีมาวันนี้ จัดไปครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า หน้าบ้านนี่ก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ไปดูดีกว่า อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ไฟพร้อมแล้ว ปิกนิกปิกนิกหน้าบ้าน โอเค นี่ครับเชฟก็ได้ลงมือตำทันที
อืม
หอมกลิ่นหอมออกมาเลยครับ กลิ่นขมิ้นนี่จะโดดออกมาเลยนะ
ใช่
ขมิ้นโดดออกมาเลยครับ
อืมกิน <coughs> ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดอย่าให้มันโดนมีดนะต้องฉีกเอา
อ๋อครับ อันนี้คือสูตรของเชฟกระทะจ๊วด
ใช่
โอ้โหไก่เหลืองอยู่แล้วนี่ ยิ่งเหลืองเข้าไปใหญ่เลยคราวนี้
ใช่
เอาเลย
เพราะว่ามัน อาจจะไม่ได้สวมถุงมือนะ
ไม่เป็นไรหรอกทำกินเอง
อืมทำเอง
ไม่ได้ทำขายครับก็ ครัวบ้านก็อย่างนี้แหละ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสลงไปหน่อย
รสดี
รสดีขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ครับ
เอาเลย เอาที่สบายใจ
อืม
โอเคครับโอ้โห แน่นๆ
ชูรส
ชูรสมาอีก
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะว่าเราเอ้ย
จะ เฮ้
<laughs> แล้วก็มี ได้มีซอสหอยก็ไม่เป็นไร
ซอสหอยมี
ซอสหอยหมดแล้วเมื่อวาน
อ้าวเหรอโอ้โหใส่ ท่วมเลยใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
เออ
ผัดผักบุ้งเมื่อวานไม่ได้ถ่ายครับ
ผัดผักบุ้ง
ไฟเกือบไหม้หัว ไฟแดงจริงๆละเลงไป
สมุนไพรมันต้องแบบนี้ครับ
ครับ
หนักเยอะต้องหนักๆหน่อยเครื่องอ่ะ
จริงๆอ่ะ คืออบเอาก็ได้นะเป็นสูตรเดียวกันใช่ไหม
ครับเราสามารถเอาไปอบได้
เครื่องเหมือนกันครับเครื่องเหมือนกัน ก็เอาไปอบได้แต่ว่า มันพื้นที่มันไม่อำนวยเท่าไหร่
เป็นหมู่บ้านไง
เป็นหมู่บ้านครับแล้วก็ไม่มีเตาอบเอาง่ายๆอ่ะ
ครับ
เตาอบก็ไม่มี
อันนี้ถ้าเป็นไก่อย่างเงี้ยเราก็กรีดนิดหน่อย
ก็ ยังไม่ครบเท่าไหร่ครับคือยังไม่สมบูรณ์แบบ
ควรที่จะกรีดนะ ถ้าเป็นไก่เหนียวไม่งั้นเดี๋ยวไม่สุก
ควรที่จะกรีดครับ กรีดเลือดกรีดเนื้อกันเลยทีเดียว
โอ้โหเครื่อง
ลงมือย่างเลยเพราะเครื่องแน่นเกิน
เยอะเกิน
เอาไปละเลงที่หลังก็ได้ครับก็คือแบบว่าให้ไก่แบบห่ามๆก่อน
ใช่
แล้วก็เราก็ไปโรยๆ ใส่ท้องไก่อะไรอย่างนี้
อันนี้ถ่างขามัน
ครับนะ
ถ่างขา
ทางขาไก่
ถ่างขาไก่ ผมถนัดแต่ถ่างขาคนเฮ้ยไม่ใช่
แล้วมันจะไหม้ ตะเกียบก่อนมาเพื่อน
<laughs> มันก็ถ้ามันไหม้ตะเกียบได้ไก่ก็ไหม้เหรอเพื่อน
เหรอ มันไหม้ไวไง ไปดูตอนย่างกันครับ ไก่ย่างวิเชียรก็ไก่ย่างวิเชียรเถอะ โอ้ มาลองชิมฝีมือเชฟกระทะจ๊วดที่ผมว่าโอ้
ไก่ย่างเค
ไม่ผิดหวัง
ไก่ย่างเคป๊อป
เมนู ไก่ย่างเคป๊อป เปิดร้านไหม
<laughs>
เดี๋ยวไปดูนะหน้าตาว่าจะน่ากินไหม
เดี๋ยว หาทุนก่อน
ครับ โอ้ยหอมหอมจริงๆสุดยอดเลยครับไป
สุดยอดของความหอม ไป ไหนอ่ะ
นี่ ตามไปครับ เตาครับโอ้โห ไฟกำลังร้อนแรงเลยเนี่ย
มา อักเลยโป๊ะ
จั๊ว โอ้โห นี่เขาเรียกว่าฝีมือล้วนๆ
ฝีมือ
ฝีมือล้วน
ฝีมือหรือฝีเท้าวะ
ๆฝีมือหรือขี้มือ
เออ
เออ เอาแบบไม่ไหม้นะเพื่อน
ไม่ไหม้ฮะได้จัดไป
โอเค
รับรองอร่อยแน่
โอ้ย
นี่ไก่ยังบอกอร่อยไหม นั่นบอกว่าอร่อยพยักหน้า
โอเค โอ้ย
เออก็ไฟไป
กำลังเหลืองได้เลยครับ นี่แต่ยังไม่สุกนะ คือแต่ว่าให้ดูความ เหลือง <laughs> เนี่ยครับ อดใจรอแป๊บเดียว
เนื้อฉ่ำมาก ดูไขมันครับ
โอ้โห
น่ากิน
กำลังมา
กำลังมาเดี๋ยวแล้วมันเหลือตรงช่วงขามัน
ครับ
เอาขาใส่ก่อน
โอเคแล้วช่วงนั้นก็ล่วงไปเลย
ร่วง ไม่ร่วงไม่ร่วง
โอ้โห
ฉ่ำๆครับนี่
เชฟกระทะจ๊วดบอกจองตีนมัน
จองตีนมันครับ
<laughs>
แค่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เล็บก็ไม่ตัดให้มันหน่อย โอ้ เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ ยังร้อนนะเพื่อน
เอาไม้ออกก่อน
นี่
หอมว่ะเพื่อน
โอ้ยหอมสิ
เดี๋ยวมีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
กลับไปอีกข้างหนึ่งดิกลับโชว์หน่อย
จับโชว์หน่อยนะ
อุ๊ยขอถ่ายหน่อย
ว้าบ
จวดจ้าดโอ้โหมันจะไหม้ ไอ้นี่นิดนึงนะแต่ว่าก็น่ากินอยู่
พอได้พอได้
พอได้อยู่
เดี๋ยวเอามีดกัน
ครับ
เดี๋ยวชมเดี๋ยวชิมให้
มีมาแล้ว ชิม
เจ้าแก้วกิ๊กมันต้องเกกาจัง
มันร้อนอ่ะสิ มันร้อน โอ้โห ชิมน่องเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ย
มา
สุกพอดีครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรเพื่อน น้ำจิ้มอะไร
ซีฟู้ดอ่ะ
ซีฟู้ด
<coughs> ทำเป็นรส
จัดไปจัดไป
ซีฟู้ด
โอ้โห เนื้อแน่นๆ
จัดไปครับ
ไม่ต้องเป่านะเพื่อน
ไม่เปล่าไม่เปล่า
โอเค ไม่กินทั้งตัวเลยเพื่อน
อืม
<laughs> เหมือนนัง
งั้นตัวต้องลากกินเลยน้ำ
เอาเหรอ เหมือนนางจีนอ่ะ
อืม
โอ้โห มาครับพี่น้องจ๋า
ฉ่ำมาก
นี่ครับ โอ้ย
อืม
เนื้อฉ่ำๆอันนี้ไก่เหนียวนะอันนี้ทดลองครับทดลองว่าไก่เหนียวเอามาย่างเนี่ยมันเป็นยังไงรสชาติเป็นไงเพื่อน
รสชาติสุดยอดมาก อธิบายไม่ถูกมันหอมมากมันหอมหอมเครื่องเทศ
<laughs> นั่นไงว่าแล้ว
อืม
ต้องแหม
อืม
สุดยอดเลยครับเนี่ย
อืม
อ้าขาดิเพื่อนอ้าขาอ้าขา ไม่ใช่
ฮะ
อ้าขาเนี่ย
อ๋อ
ขาไก่
ขาไก่
โอ้กลับไปอีกข้างนึงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเครื่องเทศโอ้โหเต็มเต็มครับนี่เห็นไหม
เครื่องเทศเยอะ <coughs> ต้องหนักเครื่องครับ
ใช่
ไม่งั้นไม่อร่อย
โอ้โห จัดไปครับ มาครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยว ให้เชฟกระทะจ๊วดชิมอีกสักคำหนึ่งโชว์ ไป
เหนียว เหนียวนิดหน่อย
เหมือนไก่ชนเลยนะเพื่อน
เหมือนไก่ชนเลย
โอเค
ครับ
จัดไป งามๆ โอ้โหเจอกันใหม่คลิปหน้านะจวด นั่นไง อร่อยเหมือนเดิมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ